สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยครับผม มาก็ก่อนอื่นครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่รีวิวกิจกรรมแบบเดือดๆด้วยคนที่มีสกินเต็มๆแบบเดือดๆนะครับผมวิเคราะห์ทุกกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ก่อนไปรับชมครับ ช่วงนี้ยอด sub มันขึ้นน้อยทุกคนสงสัยโปรโมทร้านเติมเกมเยอะก็ยังไงก็ฝากกด subscribe ด้วยฮะ คือจริงๆมันอยากโปรโมทเยอะไงทุกคนอ่ะแล้วก็อย่าลืมครับร้านเติมเกม Gor Or For ตอนนี้มี สอง ช่องทางครับ หนึ่ง คือแชท Facebook ก็เปิดตามเวลาตื่นและเวลานอนของแอดมินนะครับผม สอง ก็คือเว็บไซต์นะครับ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อยากให้หลีกเลี่ยงช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองนะครับ เพราะว่ามันมีการ run statement ของธนาคารนะ เออ มันก็อาจจะ delay นิดหน่อยนะ โอเคนะครับผมมา วันนี้ครับเราจะมารีวิวการซื้อล่วงหน้า Valor Pass นะครับ ซื้อล่วงหน้าใช้สกินก่อนใครจ้า มี สาม สกินด้วยกันนะครับ นั่นคือจินน่านะครับ ที่ไม่มีเอฟเฟกต์มากังก้านะครับ แล้วก็ตึงสุดน่าจะเป็นไอรินะครับผม ผมพยายามหลบ spoil สุดฤทธิ์นะครับผม หลบได้อยู่แล้วเพราะลูกค้าเยอะครับผม แล้วก็งานก็ยุ่งด้วยนะครับผม ซื้อเนี่ย อุ๊ย อุ๊ปส์พร้อมรับกรอบวิบวับนะครับผม ต่อไปครับเป็นกิจกรรมวงแหวน ยี่สิบห้า คูปองนะครับผม ไม่มีช่องไหนสุ่มวงแหวนได้เดือดเท่าช่องนี้แล้วนะครับผม วันนี้ก็จะรู้กันแน่นอนว่ากว่าคุณจะได้สกินเนี่ย คุณต้องเสียไปกี่คัมภีร์นะครับ ส่อง rate ที่ช่องนี้กันได้เลยนะจ๊ะ โอเค อันดับแรกครับ ซื้อ วี พี ล่วงหน้านะ มันก็จะมีอยู่ สอง ราคานะครับ นั่นคือ ห้าร้อยสี่สิบเก้า คูปอง กับคนที่ไม่เคยซื้อเลย สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ถ้าตรงแพ็คร้านทางแชทเนี่ย ก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ จะได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองนะครับ หรือใครที่มีแบบคูปองติด ไอ ดี ไว้บ้างอยู่แล้ว แล้วซื้อครั้งแรกนะครับ ก็แนะนำเป็น สองร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ คูปองนะ ส่วนแพ็คในตัวเว็บไซต์นะครับ มีตรงแพ็คเยอะแยะมากมาย แล้วราคาพิเศษถึงวันที่ สิบห้า นะครับผม เพราะว่าหลังจากวันที่ สิบห้า ต้องขออนุญาตขึ้นราคาเป็นเท่ากับแชทครับผม ไม่ ไม่งั้นธุรกิจมันจะฆ่ากันเองนะครับ สอง คือผมต้องเริ่มจ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ตอนนั้นนะครับ ก็มันต้องใช้ต้นทุนในการบริหารจัดการครับ แต่ว่าของไม่ดีไม่เอามาขายแน่นอน คือเราไม่ได้ซื้อซอฟต์แวร์อย่างเดียวเว้ยทุกคน เราซื้อบริการหลังบ้านด้วยนะครับ เออ แบบหลังบ้านเขาดีเวอร์นะ ไม่บอกว่าที่ไหน แต่แบบเว็บไซต์เขาก็ป้องกันไง โอ้โห แต่หน้าตามันอาจจะเหมือนเด็กอนุบาลหนึ่งนะ เพราะว่าผมอะเซตหน้าตาเองนะครับ แต่หลังบ้านนี่คือ engine แบบ โอ้โห ระเบิดระเบ้อนะ โอเค ไปกดซื้อก่อนไม่ลำไยห้าร้อยครับผม โอ้ ต้องมาเปิดกล่อง โอ้โห เพื่อน ขยี้ตาดูเลย เอส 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 เลยนะครับผม กรอบโปรไฟล์ วิง วิง เรียกว่าวิงแบบระดับ glitter บางนะครับผม ตรงสีม่วงนี้ระดับ glitter บางๆเลยนะครับผม เรียกว่ากรอบวิบวับจริงวะเรียกว่ากรอบกุ้งกิ้งได้ไหมโอ้โหตาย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  อ่ะใส่กันให้ดูตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวไม่อินเทนแล้วก็มีอะไรไม่รู้ตัวยุงหยุยยุงหยุยฮะผมอ่ะ ไปเราไปเปิดแพ็คกันเลยว่ามันจะได้อะไรกันบ้างนะครับผม แพ็คล่วงหน้า Valor สี่สิบแปด แกะกันเลย เบลาะนะครับผม ผมบอกไปแล้วนะว่าเหมาะ
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความมืด
เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใครดูคลิปก่อนหน้าได้เลย นี่โอ้โหไอรีสวยเวอร์ อย่าบอกนะนึกนึกว่าชิ้นส่วนไอรีไม่กี่ชิ้นส่วนวะอันนี้จินน่าไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม เดี๋ยวค่อยไม่ต้องรีวิวหรอกจินน่านะ
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความตั้งมั่นของข้าในการต่อกรกับความมืด
ไปอันนี้ โอ้แปลว่าไอรีมีมีเครื่องตกแต่งฮัลโหล วิสโรสกายนะครับผมตึง ไอชิ้นส่วนตรงนี้แหละครับสำคัญ ถ้าไม่ซื้อล่วงหน้าไม่มีทางได้นะครับผมแล้วผมเดาว่ากว่ามันจะวนกลับมาขายนะนานแบบนานนานนานแน่นอนนะครับผมแล้วเราก็ได้เช่ามากังก้าด้วยนะครับผมได้เหรียญอันนี้ซึ่งเป็นขยะสำหรับผมครับแล้วก็กล่องอภิมหาค่าผลงานนะครับผมผมจะเปิดให้ดูเลยว่าหนึ่งถึงสองเลเวลเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีจริงนะครับผมจริงๆกล่องนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับสำหรับซีซั่นไหนที่ได้กรอบอยู่แล้วไม่จำเป็นเลยนะครับกล่องตรงนี้นะบอกเลย ไป เบาะเข้าไปครับหนึ่งเลเวลครับผม อภิมหานะทุกคนเมื่อกี้เขาเขียนคำว่าอภิมหาทุกคนเห็นใช่ปะ เออ ไปเลยเถอะนะโอเค เดี๋ยวไปรีวิวทีละ skin นะครับผมโอ้โหไอรีก็
ご主人様。
skin สวยเยอะไปปะเนี่ย
このอิจิอยู่นี่แล้ว
ไปสวมใส่ทดลองเลย ปาวานเอยไดเมนชั่นเอยตัวนี้อีกโอ้โห อ่าโอ้โหเป็นแบบว่าแม่มดสาวโดเรมีนะครับผมแต่ว่าสีอาจจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม เชด การตีระดับ Dimension ว่ะทุกคน เพอเพอๆบางบางมุมสวยกว่า Dimension อีกนะ
ไม่มีใครสามารถฝ่าฟัน
โอ้ my god
กระแสความโกลาหลเพียงลำพังได้
มันจะมันจะมันจะ meta ก็เพราะว่าไอ้ Valor Pass นี่แหละนะครับผมมีท่า warp เหอะแหม ยังไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะค่อยว่ากันไปไหนดาวกระจายอันที่หนึ่ง เชดเอาเรื่องนะทุกคนไม่ได้ล้อเล่นนะ
หวังว่าสักวันหนึ่งหมอกเบื้องหน้าข้า
เป็นแบบตัวอะไรเงียบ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 นะครับผมมันตีมอะไรอ่ะ
จะจางหายไป รับไปซะ
ตีแมงกะพรุนเหรอ ตัวนั้นตัวนั้นปลาวาฬแล้วตัวนี้แมงกะพรุนเหรอ เออนะครับผม skill สองนะ
ข้าจะปกป้องเกาะแห่งสายหมอกจนลมหายใจสุดท้าย
แล้วมันมีเสียง skill ด้วยว่ะทุกคน
เงามืด
นี่ตี passive นะ ดูนะครับตี passive ฟับนะครับผม มาท่าสำคัญสุดนะครับผมริวโนอิตาลีโอ้โห ถามจริงเพื่อน มับเข้าไปดิ โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โคตรชัดทุกคน limited ส้มจริงไหมเนี่ย โอ้ my god สวยขนาดนี้แล้วออก Valor Pass เอาผมยังหาเหตุผลที่คนมีตังค์แล้วไม่ซื้อนี่ไม่ได้เลยนะครับยกเว้นจะมีความจำเป็นในชีวิตนะ ถ้าเราเล่นอยู่แล้ว Valor Pass มันก็เป็นสิ่งจำเป็น
การทำตามวิถีของนินจา
นะซื้อแบบถูกก็ได้นะรอเพราะว่ามันได้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ใช่เพียงความรับผิดชอบ
ไปต่อไปมากันก้ากันเลยนะครับผมคือผมมาซื้อทุกซีซั่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมแบบรีวิวแบบเป็นกลางจริงๆนะแบบไม่ได้อวยอยู่แล้วนะครับผม
แต่มันคือความเชื่อ
อันไหนดีก็ว่าดีนะทุกคนอย่างเว็บ Gor Or For อ่ะดีก็ว่าดีนะครับผม iPhone สิบหกเนี่ยห่วยก็ว่าห่วยนะเพราะว่ามันเหมือนสิบห้าเลยนะครับผม รีวิวกันตรงนี้เลยนี่ตีธรรมดานะ ก็มีเอฟเฟกต์นะครับตีธรรมดา ท่า warp ไม่น่ามีนะครับผมโอ้กลายเป็นแบบว่าท่า warp rockstar เข้ากับตัวนี้เฉย โอ้ my god สวยสวยสวยโอเคมา ไปครับบ่อพิษบับ เอ่อค่อนข้างจะเฉยๆนะ แต่ว่ามันมีเสียงแบบความเป็นพิษกัดกัด ก็ก็ ก็แต่แต่ในบ่อมันมีมิติของมันอีกนะเออทำเป็นเล่นนะก็ก็ไม่แย่ครับผม
ของเราถูกโจมตี
โอ้โหถ้าสองขึ้นคือขึ้นยักษ์ซึนามุซึนาซึนาแมะมากเลยครับผม โอ้โห นี่ stack นะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นไง เลขโรมันเด้อ เอาละเอาละเกิดความลำบากอ่ะคนโดนแล้วแม่งต้องมาแปลเลขโรมันอีกโอ้โหบ้าบอคอหอยพอกนะครับผม แล้วระเบิดสวยมาก โอ้โหขอถอนคำพูดได้ไหมอันนี้สวยกว่าไอริไปอีกว่ะถ้าระเบิดคือแบบ บ้าโหคุณ limited ส้มเดี๋ยวนี้มันเบอร์นี้แล้วเหรอโอ้โหถือว่า เขาให้ความสำคัญกับการดีไซน์มากนะทุกคนจริงๆอันนี้คืองานละเอียดกว่า Valor หลายๆอันที่ผ่านมานะ อันนี้งานงานละเอียดระดับไอตัวชุดแดงอ่ะที่เป็นทาชิยูเอะอ่ะเออ เนี่ยดูดิแบบโมเดลข้างหลังอ่ะมีไฟไฟนะครับผมโอเคเลยซื้อเลยนะครับใครแต่ซื้อก่อนตอนนี้ ใน ห้าหก วันนี้ใน สี่ห้า วันนี้ได้เล่นก่อนแค่นั้นนะครับมีไม่มีงบก็รอซื้อไอแบบธรรมดานะแล้วก็ทำ quest ได้เหมือนกันดูดิ
ถูกโจมตี
สวยจนผมยุ่งเลยนะครับผมไปรีวิววงแหวนกันต่อบ๊ายบายมาครับเรามาดูรีวิวกิจกรรมวงแหวนกันต่อครับอันดับแรกก็ต้องรูดคัมภีร์แดงไปก่อนเลยนะช่ำๆนะครับผม มาครับวันนี้เราต้องการอะไร เราต้องการนาคอสชุดว่ายน้ำนะครับผมใช้ยี่สิบหกโทเค็นทุกคนอย่าลืมไป login ตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่า Gor Or For ไม่บอกนะจ๊ะ กิจกรรมเช็คชื่อนะ ต้อง login วันนี้ ซึ่งบอกไปก็อาจจะช้าไปก็ชดเชย login ชดเชยมาแล้วกันนะครับผม วันนี้จะได้หนึ่งโทเค็นนะ โอเค ต้อง login ไว้ก่อนนะครับผมไป มา วันนี้เรามีอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผม สุ่มไม่กรอบมันแตกสักทีดิ ครั้งที่หนึ่งนะครับผม ยี่สิบห้า คูปอง ไป ได้มาห้าโทเค็นครับผม เราต้องใช้ถึง ยี่สิบหก เลยนะ หรือ ยี่สิบห้า นั่นแหละ ถ้า rate นี้ไม่ไหวครับ เดี๋ยวนี้มันใช้โทเค็นเยอะมากเลยนะ ในการสุ่มพวก skin อะ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สายดองคัมภีร์ก็ ก็ยังกลางๆเลย ไม่ได้ว่าจะดีนะครับผม แอนเน็ตแตกจ้า แต่ว่าฉันมีแล้วจ้า อย่าลืมนะ จี เอ็ม ฉันฝากไปหลายคลิปแล้วว่าให้แลกเป็นโทเค็น ฉันจะพูดเนอร์ทำไมเนี่ย นะครับผม ครั้งที่ไหนไม่รู้ละ ครั้งที่ห้ามั้งเนี่ย อีกไกลมากเลยอ่ะ เออ ยี่สิบสี่ ไป ครั้งที่หก อันนี้คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองแล้วนะทุกคน เกินไปนะ โอเค หก ครั้งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองได้มา ยี่สิบแปด โทเค็นนะครับผม ทุกคนก็คิด rate ตามกรอบกันเอาเอง เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าสุ่มหนึ่งครั้งได้ประมาณกี่โทเค็นนะครับผม หนึ่งครั้งคือห้าคัมภีร์แดง ไปคิดกันเอาเองนะครับผม โตแล้ว ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแลกครับผม อันนี้อะไร อัญเชิญท่าเต้นไม่เอาอะ ไปลุยเลย นี่ ปั๊บ นะครับผม นี่ก็มีเอฟเฟกต์แบบเสียงมันไม่ค่อยเพราะแต่ดนตรีมันจุบปะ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 จิบนะครับผม โอเค หมดทุกกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For นะครับสำหรับใครที่วอนตอนดึกนะอยากเติมเกมไม่ไหวนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงนี้นะครับผม หรือว่าจะเข้า gor or for dot com นะครับ ไม่มีเว็บ หรือเดี๋ยวนี้พิมพ์ Google ว่า gor or for dot com gor or for ติดกันนี้คือเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับผมแต่คือขอบคุณทุกคนจริงๆ มากๆมากๆนะครับ ที่มาใช้เว็บไซต์นะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าแบบจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้ครับสำหรับทางแชทก็ไม่ทิ้งกันเหมือนเดิมนะครับผม โอเค ขอบคุณจริงๆนะครับผมจากใจโปรแกรมเมอร์หนุ่มนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย